สวัสดีค่ะแอนเองค่ะไปนะคะบรรยากาศครึ้มนะตอนนี้เวลาเกือบสองโมงแล้วนะคะแต่ว่าบรรยากาศครึ้มนะคะเราก็ไปตะเวนดูว่ามีเงินมีทองไหมนะคะไปทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขวันสดใสในวันอังคารนะคะ ปิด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 นะโอ้ใบบุญไปไหนเนาะเนาะใบบุญออกไปแต่ไหนเนาะแต่เช้านะฝนตกโปรยๆนะคะ ไปแล้ว
กีฬา กุดเรือคำเกมหกเจ็ดนี่เนี่ยบอก
ไปแล้วอ่ะนะ
บายสีนี่บอก
ก็เดี๋ยวเรามาเก็บตรงมุมนี้นะทุกคน
ใบสีเก้าผลไม้เก้า
เออแมน ที่ที่กระสอบปุ๋ยนั่นก็แมนเด้อ
อะไรนะ
ที่กระสอบปุ๋ยฝั่งโน้นน่ะตั้งขาวๆอยู่นะ
กระสอบปุ๋ยกระสอบปุ๋ยในนั้นมีอะไร
เออ มีหญ้าก็มี
โอ้โหแรงฮะโอ้พอฟื้นก็นี่นะคะ เอฟ ซี หวาดใบไม้ท่ามกลางสายฝนหรือโอ้ไม่ใช่ท่ามกลางลมพัดนะคะวันนี้ลมมาแล้วนะ ฝนตกหรือยังพ่อ
ผมกำลังจะตามมาทีหลัง
ฝนกำลังจะตามมาอืม
เล็ก
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บเงินเก็บทองมุมนี้นะคะทุกคน อ่ะเรายังโชคดีที่ยังมีน้องส้มนะฮะ อ่ะน้องส้มช่วยนะฮะ เขาเรียกว่า เออ เดี๋ยวต้องไปล้างถุงก่อนนะคะ น้องส้มจ้าได้เวลาไปเก็บเงินเก็บทองไว้แล้วไป ตอนนี้ก็มาเก็บตรงข้างบ้านช่างเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกคืองามแท้ ดกมากเลยนะคะ ดูนะคะทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะพริกนะ เอฟ ซี นี่ อุ้ย ดกขนาดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ข้างบ้านช่างนะคะ เอฟ ซี มาแอบส่องนะคะ โครงการใหม่ของบ่าวนุนะคะ เขาเรียกต้นอะไรหน่อไม้ฝรั่งหรือเปล่านะ ป้านี่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนี่ค่ะ เอฟ ซี กำลังออกยอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เรามารอลุ้นกันนะคะว่า มันจะสวยขนาดไหนนะคะ ดูค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ บ่าวนุเพาะเองนะคะเนี่ย เพาะกับมือเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ สุดยอดสุดยอด นะคะ เป็นโรงเนาะ อุ้ยแบบนี้เราก็ทำอย่างนี้เราก็ทำได้เนาะ นะ เราก็หาอะไรมาเพาะแล้วก็ ถ้าเป็นเห็ดเป็นอะไรอย่างนี้ทำได้ไหม เอฟ ซี นะ เราทำแบบนี้เห็นไหมนี่ เนี่ย เป็นโรงเล็กๆนะคะ นี่ของบ่าวนุนะคะ ค่ะ อืม แจ๋วเลย ไอเดียแจ๋วนะทุกคน นี่นะ โรง โรงเพาะ หน่อไม้ฝรั่งของบ่าวนุนะคะ สุดยอด อ่ะ นี่โห อ่ะ หลังจากที่เราเก็บเงินเก็บทองนะคะ อ่า เราก็กลับมาที่เดิมนะ เอฟ ซี กลับมาที่เดิมนะฮะ เราก็เจอพ่อฟื้นเหมือนเดิมนะฮะ จ้ะ
เก็บเงินต่อ
อ่า พ่อฟื้นก็กวาดใบไม้เหมือนเดิม <laughs> วันนี้วัน วันนี้วันอังคารนะพ่อ ทำไมพ่อไม่ใส่เสื้อสีชมพูล่ะ
ยังไม่ซื้อ
<laughs> พ่อ วันนี้วันอังคารนะคะ
ก็นั่นแหละยังไม่ซื้อ
เอ๊ะปกตินี่จะใส่แบบตรงวันนะวันเนี้ย
มันยังไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้อนะ วันนี้เสือพาไปก็สีชมพูนะ เสื้อ เสื้อทีพี นี่นะฮะ เสื้อทีพีนะฮะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าร้อนก็คงจะถอดออกนะ เสือ เดี๋ยวถ้าร้อนก็จะถอดออก
ก็จะไปเอาสีชม
<laughs> จ้ะ โอ้โห เดินผ่านทีไรก็ไม่อดที่จะถ่ายดอกนี้ไม่ได้นะ อยู่ตรงไหนนี่ อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ตรงซุ้มประตูนะคะ ที่มันเป็นรูปเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้านี่มีดอกไม้ที่สวยงามยังไม่พอนะฮะ ยังมีนกนะคะ นกมาทำรังอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่เขารู้ว่าที่นี่นะคะ ไม่ทำร้ายเขา เขาก็เลยมาทำรังอยู่นะคะ นกนะคะ โอ้ เยอะมากๆเลย มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารังนะคะทุกคน นี่นะคะ โอ้โห ใช่ไหมพ่อ นกนกนกเขามาทำรังอยู่เพราะว่า เขาอุ่นใจเนาะเราไม่ทำร้ายเขา อืมพอไม่พูดอะไรเลย
โอ้มีนกมันมีกี่รังหนึ่งสองสามสี่
<laughs>
มีสี่รัง
อ่ะนี่นะคะพอฟื้นก็ขยันขยันนะ เอฟ ซี นะขยันมากๆเลยนะก็ฝากไปชมคลิปให้พ่อฟื้นด้วยนะคะ นะเพราะว่า เอ่อก็ถือว่าเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ที่ทุ่งนานะคะนี่ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะที่ เอ่อเคียงข้างนะคะลุงช่างมาตั้งแต่กกอกนะคะอ่าไม่ไม่ยอมไปไหนเลยนะเนี่ยค่ะอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะช่วยเหลืองานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาพ่อลุยหมดเลยนะคะ
ไปหมด
จ้ะอ่ายิ่งถ้าขับรถดีซิ่งมากเลยนะคะ
เออ
ลุงช่างบอกให้ไปซื้อเหล็กโอ้โห
ไม่ให้ใครแซง
ไปอย่างเร็วเลย เอฟ ซี
ไม่ให้ใครแซงเลย
อย่าให้ใคร <laughs> อ่ะนี่นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อฟื้นด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ค่ะคนนี้ก็ อย่าบอกนะว่าเป็นลูกยายฮันนี่นะคะ <laughs> เอ้าถ้าคอเคล็ดเหรอคะคุณคุณคอเคล็ดเหรอเอ้า ทำไมคอเขาเคล็ดอย่างนั้นน่ะแสดงว่าเมื่อคืนนอนตกหมอนแน่นอน <laughs> นี่ก็เป็นลูกสาวยานี่นะคะฝากช่องด้วยค่ะฝากช่อง
นี่ ผู้แม่น้องเหมียวนะคะ
ผู้แม่น้องมิวนะคะ
ค่ะ
อ่านี่ก็เอ่อโดนแม่หนีทิ้งไปแล้วนะ เอฟ ซี แม่หนีไปแล้ว
แม่นี้
นะ <laughs>
เราก็จะมาลดต้นไม้เราอ่าท้าฝนนะคะ
เออ
ว่ามันจะตกไหมใช่
ท้าฝนใช่ไหม รดต้นไม้ท้าฝนเลย
ใช่
อ่าถ้าถ้าไม่ท้านี่เขาจะไม่มาใช่ไหม
ใช่
เออ
ใจมาเลยใจมา
ใจใจมาใจสั่งมา
ใจใจมาเลย
<laughs>
ใจไหมใจไหมใจมาเลย
เออใจไหมอันนี้อันนี้ก็ดูแลแทนแม่ฮันนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านเสียเส้นนะคะนี่ค่ะร้านเสียเส้นก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวอ๋อไม่ใช่ เส้นเส้นขนมจีนแล้วก็มาม่าแล้วก็ปลาแห้งนะคะร้านนี้นะคะส่วนพ่อฟื้นเนี่ยเขาก็จะมีแม่กำไสนะเป็นภรรยานะคะภรรยาก็จะดูแลเสื้อผ้าเสื้อผ้ามีอะไรบ้างคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะจ้ะนี่ให้ทุกคนได้เลือกชมนะคะอ่ะท่านใดสนใจเสื้อผ้าสวยๆสอบถามได้นะคะนี่ค่ะสวยๆงามๆช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของยูทูบเบอร์เรานะคะแม่สั่งติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะ
ศูนย์เก้าหก ห้าศูนย์สาม หกสามสี่หนึ่งค่ะ
อ่าอีกรอบหนึ่งค่ะ
ศูนย์เก้าหก ห้าศูนย์สาม หกสามสี่หนึ่งค่ะ
อ่านี่นะคะเบอร์โทรติดต่อแม่คำใสได้เลยค่ะเสื้อผ้าเป็นภูไทยนะคะหรือว่าเอ่อผ้าห้อมผ้าห้อมใช่ไหม
อ
เออ ผ้าห้อมนะคะอะไรก็นะคะ
นี่เด้นี่เบอร์นี่ลูก
เออนี่ค่ะ
เนี่ยเบอร์
เบอร์โทรนะเบอร์โทรแม่คำใส เอฟ ซี ก็สามารถโทรได้ตามเบอร์นี้นะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะแม่เนาะ ที่จะสั่งซื้อให้กับยูทูบเบอร์ก็ได้
จ้า มีผ้าถุง
เออ
อ่า ถ้ารักใครชอบใครก็ อ่า ปีใหม่ อ่า ภูไทยเราก็คือเดือนเมษานะคะ
เดือนเมษาใกล้แล้ว
ก็สั่งซื้อได้ มีของเด็กของผู้ใหญ่มีครบหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีผ้าถุง มีกางเกง
โอ
สามส่วนสี่ส่วน
้
แล้วก็ผ้าถุงผ้าไหม
จ้ะ อืม
ผ้าคามก็มาแล้วเยอะ
ค่ะ แม่คะ แบบนี้เราใส่เล่นสงกรานต์ได้ไหม
สวยมีสีแดงด้วยสีน้ำเงิน
สวยเลยแจ๋วเลย นี่ เอฟซี นี่ กางเกงเล่นสงกรานต์พี่น้อง
จ้าเพราะว่ามันไม่โป๊ไง มันมันมีที่ปิดอย่างนี้
โอ้โฮนะแม่คำใสเอามาให้ดูเลย
อ่าเดี๋ยวจะเอามาให้ดู
นะนี่มีหลากหลายสีเลย
สีเหลืองก็มีนะคะ
ว้าว สีเหลืองแจ่มเลยพี่น้อง
แต่ อ่าสีนี้ก็แจ่มนะคะเนี่ย
โอ้โฮ แดงแสบตาจี๊ด
อ่า สงกรานต์ใส่แล้วสบายสบายนะคะ
โอ้โฮน้ำเงิน โอ้โฮเหมือน <chuckles> เหมือนทีมเลย แดง แดงเหลือง
เนี่ยค่ะ
นี่นะเอฟ ซี เสื้อกางเกงสงกรานต์นะใส่เล่นสง
นี่ค่ะ
อู้ สีเขียวเหนียวซับสวยมาก
นี่ก็อยู่ในหุ่นนั่นแหละ ถ้าใส่มันจะเหมือนในหุ่นเลยนะคะ
เอ๊ย นี่ค่ะ ตัวเท่าไหร่คะแม่
เอ่อสามร้อยพร้อมส่งค่ะ
สามร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ ค่ะ
ผ้านุ่มๆ แล้วก็
เออ
อ่า หนาด้วยผ้านี้
ค่ะ อ่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี
ถ้ารักใครชอบใครก็ซื้อฝากได้นะคะยูทูบเบอร์
ซื้อฝากได้นะคะ
แล้วก็
อ่า
อ่า
คนในครอบครัวก็ได้
จ้า
อ่า ญาติพี่น้องเราก็ได้นะคะ ซื้อสั่งซื้อได้เลยค่ะ
จ้า ถ้าบางคนน่ะเขาจะไม่
อ่า
อย่างพี่สมนน่ะเขาจะไม่เอาไป
จ้ะ อา
เขาจะซื้อให้ยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์
โอ้โฮขอบคุณพี่สมรมาก ๆ เลยนะคะ
จ้าเขาเคยซื้อแบบนั้น
อ่าสั่งซื้อให้ยูทูบเบอร์นะคะ ช่วยอุดหนุนแม่คำใสนั่นเองนะคะ
จ้าก็
ค่ะ
อ่า แบบกางเกงแบบนี้ก็สวยนะคะนี่
อืม
แบบที่ว่า อ่า มีสม็อกข้างหน้านี่มีหลายสีแบบธรรมดา
จ้ะ
หรือจะว่า อ่ากางเกงแบบนี้นะคะแพนเค้กก็มีนะคะ
อืม
มีหลายสีมากเลยนี่ค่ะ
ค่ะ ว้าว
แพนเค้กแบบนี้ก็มี
นะ สำหรับคนที่แบบหุ่นสวย ๆ สูง ๆ เนาะ
จ้ะถ้าป้าคำใสนี่ต้องได้ตัดขาขึ้นค่ะ
เออ ใช่ค่ะ อย่างเราใส่ต้องตัดขาขึ้นนะคะ
<laughs>
เพราะว่าเราตัวเล็ก
เออ
เราไม่สูงนะคะ อาแต่สำหรับคนสูง
แล้วก็สีนี้ก็แจ่มนะคะเนี่
นี่ แอดแอนชอบสีส้มมากเลย
ยสีส้มอุดมสมบูรณ์นี่
ชอบ
ชอบมากเลยเนาะ
ชอบอะไรที่เป็นสีส้มนะ ชอบมาก
นั่นแหละ อุดมสมบูรณ์
มันขัดกับผิวนะทุกคน อุ๊ยสวยมากเลยนะ
แต่ป้าคำใสจะชอบแบบสีแบบนี
โอ้โฮ แม่คำใสใส่อย่างงี้ถูกต้องแล้วค่ะ
้
ใส่แล้วจะเหมือนคุณนายเลย
เออ
นะ <chuckles>
ตัดขามันขึ้นนะคะ
เออ
เพราะว่าเรามัน
ค่ะ
ส่วนไม่สูง
อะ นะคะ เอฟ ซี
ก็ติดต่อได้นะคะเดี๋ยวป้าคำใสจะรักใคร
ติดต่อได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ
ก็ฝากใครก็บอกมาเลยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุก ๆ คนที่อยู่ที่นา นี่คือสินค้านะคะ อะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าของเราบ้าง <chuckles> สินค้าของเราบ้างนะค่ะ นี่เป็นการนำเสนอนะคะ ว่าที่ตลาดน้อยทุ่งนานะมีอะไรบ้างนะสินค้าของไอแดนก็จะมีขนมนะคะ ขนมถุงละห้าบาทครับพี่น้องเราขายไม่แพงค่ะ ถุงละห้าบาทเท่านั้นนะคะ น้ำแข็งใสก็ถ้วยละยี่สิบห้าบาทนะคะแต่ไปที่อื่นก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ถ้ามาแถวแถวบ้านบ้านเรานี่ไม่แพงหรอกค่ะยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทนะคะทุกคนก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ในช่องแอนแฟมิลี่หรือเอ่อยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่ทุ่งนาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย